ใหญ่สูงบ่ พร้อมกับยืนห่มผ้าสีแดงเข้ม
สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องไปชาวยูทูบที่รักทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมา
ที่มีอักขระเขียนด้วยหมึกดำ ติดไว้เป็นปื้นเต็มไปหมด สะกดเหรอ
พบพ้อกับไข่พนมเพนเคนพนมไพรเลยมาแบบมืดๆครับมาแบ
ทำไม พวกมันเป็นอะไรตาย ถึงต้องสะกดกันตลอดเวลา
บคนตาบอด
ด้วยรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล
<laughs> เปิด ตาเกิดมาอย่างหน่อยนะครับ <coughs> เอา มา พาพี่น้องมา รับนะครับมื้อนี้อาหารพิเศษอีกแล้วพี่น้อง พิเศษมวกๆเลยครับมื้อนี้ก็จะเป็นแจ่วครับนึ่งปลานะครับ นึ่งปลานิลนะครับพี่น้องเห็นไหม ปลานิลนะน่ากินมากนะครับพี่น้อง เมื่อวานกินนึ่งดุกมากินนึ่งปลานิลนะพี่น้อง
Oh my god.
นี่ตัวมันไงเป่งๆนะครับ กับแก้วแบบเล่าๆนะ แซ่บแน่นอนพี่น้องมา ลงมือก่อนจ้ำแจ่วก่อนดับแดก แล้วก็ผัก นี่คือหมองมันแซ่บพี่น้อง หมองท้องมัน หมองนี่ท้องมันนี่ครับพี่น้อง ขับไม่ได้กินหมองนี่เสียใจ มัน ปลานิ่นตัวมึงไง กินผู้เดียวเบิดบ่น้ำบัดนี่ แก้วกับผักแซ่บเข้ากันดีดีพี่น้อง เนื้อสันหลังมัน กินแบบโผล่ๆป้มๆพี่น้องจังสิเบิด ใครมากินที่บ้านนอกเนี่ย กินได้บนเทียนเลยครับปลานี่ ตัวหนึ่งตัวใหญ่ปลานี่ กินบนเทียนพระสั้น อันนี้กินผู้เดียวเสย สุดยอด <coughs> กินคำใดก็แซ่บคำนั้นเนาะ กินอ่างน้องหนู มาเด้อ น้องหนู <coughs> เพิ่นทุกคนผู้ใดมาเด้อผู้ใดมาเบิ่ง แข่งกันมากิน นึ่งปลาพี่น้อง บ่ได้ซื้อครบเบิดทุกคนเดี๋ยวสิเสียใจนะพี่น้อง ข้อยสิบ่เอิ้นแต่ผู้เดียวสิว่า <coughs> พะโล้เครียดให้เพราะว่าเบิ่งเฮาอีกซ้ำ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เอาละพี่น้องส่ำนี้แล้วนะ <coughs> กินพ่อให้พี่น้องอยากนำพี่น้องเนาะ เอา ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เคน พนมไพรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาไปก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับผม